สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านครับนพ ทุ่นหวั่นคันโก่งครับ ก็วันนี้มาตกปลากันที่ บ่อธรรมชาติครับ ที่นาๆกันก็เรียกว่าบ่อหัวใจครับ ก็มีพอดีมีน้าเขานั่งตกอยู่ก็เลยมาขอน้าเขานั่งตกด้วยครับ น้าตกเป็นสปิวครับก็ได้หลายตัวอยู่ครับแต่เป็นไซส์ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงครับโอเค แก้เหงาได้อยู่ครับ โอเคไปตกพร้อมกันครับผม เราตกปลาประจำอยู่แล้วนะ ถ่ายวิดีโอไป แต่เรามัน ไม่ค่อยมีใครรู้จักมันก็จะลำบากในคนที่จะเข้ามาติดตามเข้ามานั่น เรามันสายพวก อย่างเงี้ยออกมาคนเดียวอย่างเงี้ย ตกคนเดียว ไม่ชอบไปวุ่นวายใคร หาเพื่อนไปทั่ว
ไปไปที่ไหนได้เจอเพื่อนเยอะแยะ
สายเดียวกัน
ปลาทูครับ
ประตูประตู
อุ้ยสายเจียวนะ
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย นี่ครับ นะตกสปีดครับได้
ปลาทู
ปลาทูครับผม ปลาทูน้ำจืดครับ ก็ปลาเล็กไซส์นี้ค่อนข้างเยอะครับ หนีไม่พ้นแน่นอนครับ ก็ต้องรอจังหวะแบบว่า ปลาไซส์ใหญ่เข้ามากินนะครับ รอดกระชังไหมนะไม่รอดกระชังที่
ไม่รอดไม่รอด
กระชังเซนหนึ่งนั่นนะ
ต้องเก็บไว้ก่อน ปลาตัวแรกต้องเก็บไว้ก่อน เหนื่อย
ไม่ตกเลยเนี่ย เตรียมสวิงไว้ก่อนเผื่อไว้
อันนี้ วันนั้นก็ไม่ได้เอามา มันจันโอ้โหเล่นต้องเล่นให้เหนื่อย
แล้วมันแรงดีนั่นจัน
แรงดีแรงเขาดี
แล้วถ้าเป็นพวกน้ำลึกนี่จะโห
ตัวสองโลกว่าแรงเลยพอยี่สิบ พอก็ลูกยี่สิบ
นะย้ายจากไหนกันนะนะ ย้ายจากไหนกันนะครับนะ
แม่น้ำน้อยครับ
<laughs> เป็นไงบ้างมาน้ำเงียบเหรอครับ
แพ้สปิวหลิว มีมี
สายสามครับ
มีกินมีขึ้นแต่ไม่มีกิน
สามนิ้ว <laughs> ครับไม่เหงาไม่เหงา
อ่อยสักพักแล้วก็เข้า
<laughs> สายสาม
ไม่ได้ตกแล้วนี้สนุกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะวัดแล้วเดี๋ยวมีเพื่อนแล้วสนุก ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจ้องแล้วทุน คอยหาแล้ว
คอยคุยแล้ว วัดเป็นโบเลย
โอ้โหคันสี่ห้าปานิบอลเนี่ยปึ๊กอยู่เลยอะ แต่ถ้าถ้าไม่อยู่ก็นู่นยอด
นี่เดี๋ยวกลัวนี่เนี่ย
แต่ตอนนี้ไปจับมันยังไงไม่รู้
แต่ต้องวัดเบาๆหน่อยลืมตัวไป
นั่นเนี่ยเล่นหลิวอยู่ไปวัดไงไม่รู้ ตรงนั้นงานไม่มี
อืม
เราไม่ได้ทำโรงงานด้วย
ใช่
ถ้าตั้งแต่เวที เวทีเวทีงานก็ไม่ค่อยมี
ถ้าเวทีอะไรทำเวทีอะไร
ลิเก
ที่ไหน เวทีอะไร
ไอ้ดวงแก้ว
ดอกแก้วลูกท่าเรือ
อ่าแม่สอนราม
อ้าวก็ดังอ่ะ
ฮะ
ก็ดังอ่ะ ใช่ใช่แม่สอนเพชรใช่เหรอแม่สอนเพชร
ก็ดวงแก้ว แม่สอนราม
เออแม่สอนราม แม่สอนเพชรเอาเอาชื่อลูกสองคนมาปนกันซะแล้ว
ไปทั่วไง
สอนรามน้ำเพชร
ตอนแรกก็อยู่พรเทพแล้วไปพรพันธ์ไปเรื่อย
อ๋อ
ไปทุกคณะ ไปเวทีจ้างแล้วก็ไปประจำดวงแก้ว
อ๋อเป็นเวที
เวทีจ้างอยู่ท่าข้าม
เวที เวทีเราใช่ไหม
ราชัน
แล้วก็จ้าง
เวทีของลูกอยู่เราเป็นลูกจ้างอีกทีไง เราก็จะจ้างไปไงแล้วก็ไปประจำก็อยู่ดวงแก้ว
อ๋อ
ประจำดวงแก้วพอสอนราม แบบมาไม่ทันเราก็ไปแทน ก็เครือเดียวกันพ่อแม่
อืม ก็คือก็คือเวลางานเขาเต็มก็ต้องหาเวทีสำรองอ่ะ อย่างสมมติวันนี้งานนี้เสร็จปุ๊บตอนนี้ต่อแล้วเขาต้องเขาต้องเวทีต้องตั้งเรียบร้อยแล้วอะเพื่อจะมาแสดงไงนะ
อ่า บางทีไปเล่นไก่ไงมาไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็เอาเวทีเรา
อ่า
เวทีเรามีตั้งสี่ตัวตอนนี้ขายหมดเลย ลูกน้องไม่มีแล้วออกหมดแล้วนี่ก็ไม่ไปแล้ว
อ่า
ผู้ทำมาหลายปีสิบกว่าปี
อืมเดือนอะไรวันเดือน
รายรายเดือน
เป็นรายเดือนเลยใช่ไหม
ทำมาสิบปีแล้ว
โอ
สิบกว่าปีแล้วนี่เขาปีสิบเอ็ดอ่ะที่ตัวดีเข้าแล้วเนี่ย
้ อืม สวยสวยเนี่ยเนี่ยยังได้เก็บได้อย่างเงี้ย
สวยเนี่ย
ใช่
อ้วนบึกเลย ปล่อยเลย
เฮ้ยไม่ปล่อยนะ ปล่อยไหมเนาะ
เล็กกว่านี้ยังเอาเลย เด็กตกปลาอาจารย์นิรันดร์มั่ง
อืม เดี๋ยวมาดูนี่นพทุ่นหวั่นคันโก่งบ้านเราเนี่ย
พี่เพจเลย
<laughs> นพทุ่นหวั่นคันโก่งครับ
นบ นบนบ
นบ นบเลยแล้วก็เว้นวรรคทุ่นหวั่น
ทุนวัน
คันโก่ง
มันจะเข้าไปดู
ได้ เข้าไปกดติดตามให้ด้วย ตอนนี้คนเหยียบแสนแล้ว เหลืออีกเก้าหมื่นกว่าเก้าหมื่นเก้าพันกว่า เพิ่งถามผมเพิ่งทำ เพิ่งทำได้เมื่อ ต้นเดือนเอ้ยต้นปีนี้ โอ้ย โอ้ย นะ ปลาเข้าดีจังเลยครับ
สวยครับ
นี่ครับนี่ นินไซส์ ห้าตัวโลครับ คือไม่เหงาครับไซส์เนี้ยวัดทั้งวันครับ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไซส์สวยอยู่ เปลี่ยนเบ็ดได้มั้งเบ็ด
นี่อะไรสองเจ็ดเหรอ
สามหกครับ
สามหก
เมื่อกี้คว้าสี่ห้าไหมมันน่าจะไกลไปดูท่าแล้วต้องเอาสี่ห้ามาใช้ได้มั้ง
น่าจะเล่นสี่ห้านู่นนู่นขึ้นนู่น
หน้าดินแล้วก็เก็บเข้ากรุไปหมดแล้ว
อย่าไปตีเลย ไม่กิน
ไม่มีประโยชน์ โอ้ย
หลุดหลุดหลุด
วัดทุกไม้เลย
หลุด ตกปลามันตีพึ่งมั้ง
ฮะ
ตีพึ่ง นั่นน่ะมันยอด
ไหน
ตรงแถวรังนกอ่ะ
เหรอ
นั่นไง อยู่ตรงนั้นเนี่ย
มีรังผึ้งใหญ่ไง
ใหญ่
ผึ้งหลวงไง
ไม่รู้พึ่งอะไร
เดี๋ยววัดไปโดน วัดเบ็ดไปโดนแล้วสะดุ้ง
มาหน้าดินมันตกตรงไหนอ่ะ ก็มองขึ้นไป เห็นนี่ยังไม่เห็นแล้วเห็นกระบอกอยู่
อืม อืม
กระบอกรังใหญ่
ผึ้งหลวง
แต่เห็นรังนกอยู่เนี่ย
เห็นรังนกอยู่
หลังตัว พอได้ทำเค็ม
นี่ครับไซส์มาตรฐาน
ครับอันอันนี้ยังไม่ใช่มาตรฐานนะมีมาตรฐานเล็กกว่านี้ ทำเพลินเลยไซส์นี้
เพลิน ปลาร้าไป
ทำทำกินเป็นทำแล้วนะ ปลาร้า
อืมกินไม่เป็น
ไม่เป็น
ทำปลาร้าอย่างเดียวเท่านั้น
ทุ่นยังไม่ได้วาง <laughs> บ้าเลย
ทุนยังไม่เซ็ตเลย ไส้เดือนไหวอยู่เลย อ้าว
ไอ้เรือป้ามันก็ไม่ค่อยกิน
โอ้โห โดนตัวแรกครับ แล้วก็ฟาวด้วยครับ <laughs> ยกมาเฉยครับนี่ <laughs> โอ้โห เบ็ดคมจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้วัดแต่ยกมาเฉยนี่ <laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ดีช่วยได้ครึ่งครึ่งวัน
ครึ่งวัน
ตรงนี้ล่มครึ่งวัน
อืม
นกนก
ตกใจเลย <laughs> ขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
นกมาโชว์
อืม แสดงว่าปลามลอยหัวเยอะ อืม
ใบกำลังสวย
<laughs> สายนี้ครับมาตรฐาน มีให้วัดทั้งวันครับสายนี้
มาตรฐานสากล
โอ้โหกินยัง กินเนี่ยปลานิลใหญ่เลยยับยับยับเลย
อาจจะใหญ่ก็ได้
ฮะ
อาจจะใหญ่ก็ได้ กินเบามากลงท่อลงท่อ
เออกิน ในทุนผม
น่ะ
ติดข้างแน่เลยว้าว
แจ๋ว เข้าปากเลยว่า
เข้าปากเข้าปากโอ้ไม่เท่าโดนหัวครับหัวแตกครับตัวนี้
หมดทางรอด
แตก โอ้โหเข้าเบ้าตาเลยครับ ตัวนี้ อืม โอ้กินขนาดนี้ได้เหรอไซส์เนี้ย นี่ครับ <laughs> สองนิ้ว นี่ครับปลาทูครับ
ไซส์มินิ
วัดมาทีครับจุกนมกระเด็นมาเลยครับ
ไซส์มินิ ไซส์นี้เอาไว้เอาไว้โตเขาก็กินใหม่
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนครับ
จองไว้
เอ้ายก เผลอแยะ
มันเผลอไม่ได้
เผลอไม่ได้เลย คือปลาไซส์นี้ก็ ไม่เหงาครับ แต่ก็ต้องขยันปั้นเหยื่อหน่อย ก็คัดๆหน่อยครับไซส์ไหนเล็กก็ ปล่อยไว้ให้โตก่อนค่อยมาเอาครับฝากไว้ก่อนครับ ไซส์ไหนพอเอาไปทำกินได้ก็เอากลับครับ
จะมอง มัวแต่มอง เครื่องวิทย์
สะดุ้งครับโดนตัวตอมเหยื่อ แต่ไม่มีเลี้ยงกันใช่ไหม
ไม่มีครับคุย
โอ้โดนข้าง <laughs> โอ้นี่ครับไซส์นี้ยังเฝือครับ ดูดิ โอ้โห ยอมเลยยอมใจเลยครับ ไม่ได้เฝือแล้วมันวนเหยื่อเนาะ พุงพุ้ยเลยนะ
อ้วนนะ
อ้วนอ้วน
เกษียณนะ ถ้าเกษียณมันก็ได้อยู่
อืม
เงินไม่ค่อยจะใช้นะแต่หมด
หมด ซื้อ
นะแฟนใช้หมด
อ๋อแฟน
เก็บที่ไหนกัน
ธรรมดา เป็นทุกคนต้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เป็นทุกหย่อมหญ้า
สุดยอด ได้มาไม่เคยเก็บไปให้หมด
อืม เป็นคนสิงห์บุรีปะเนี่ย
คนสิ
อืม
มีแต่คนบอกว่าคนเหนือ
ไม่ใช่ก็จะถามว่าจะมาจากไหนก็ได้คิดนึกว่าคนเหนือเลยหน้าตาเหมือนคนเหนือผิวพรรณ
ใสสวย
นี่ครับ
คนไม่รู้จักก็หาว่าคนเหนือ
ใช่เดี๋ยวผมก็ผมก็เรียกว่ามาจากไหนมาจากที่อื่น แต่เห็นทะเบียนสิงห์บุรีหรอก นี่ครับ รอหอยเชอรี่เข้ามาแล้วครับหนึ่งโต กินอาการชัดด้วย
ไม่ได้กินแล้วคืนเฉย เมื่อเช้าลงไป ลงไปเซ็ตทุ่นเฉย
กินเลย
เอาลงแล้วก็ขึ้นเอ้าห้อยมันติดได้ไงมันไปกินตอนไหนวะ ลงจุ่มเซ็ตแล้วก็ขึ้นมา
มัน มันเห็นอะไรขยับขยับมันก็จับเลยปะ
เลยเอาหลิวไว้ตกไงว่าโอ้ยังไงก็ไม่กิน ตัวลงตัวเล็กก็ไม่ต่อ ใส่สวย ได้ได้สักสิบตัว
อืมนี่ครับ คัดไซส์หน่อยครับ
แต่นี้ไม่เอาปล่อย
ไม่เอาครับเอาตัวเล็กกว่านี้ครับ ตัวนี้มันทำยาก ปึ๊บ เอาคันตีเยี่ยปอมาตก
นี่คันนี้ฟอง
ใส่ลอกเล็ก
ซื้อซื้อมาไม่ได้ตกเลยที่ฟองต้องแปลงเป็นสปีดแม่ จะไปถ้าตกอย่างเงี้ยจะใช้คันนี้แต่ถ้าไปตามบ่อจะใช้สปาร์ตันเก้าฟุต
อืม เออ หมูมีสปาร์ตันสองคันเก้าฟุต แปด
เราใช้ชิมันโน่
แปดฟุต
หนึ่งพัน
เก้าฟุต
ถนัดอยู่
อืม
เล่นยีสกมาไม่ยังไม่พังเลย สายหกเจ็ดทั้งนั้นเลย
นะ
ชิมาโน่
อืม
บ่อมูลหนึ่งปันนินไซโลเนี่ยคันนี้ทั้งนั้นเลย ในข้างหลังนี้ก็ไม่ให้ตกใช้หลิว
อืม
คันนี้กินนี้ตกมาเยอะ
ไม่มีวันจบเลยไอ้หลิวเนี่ย
ไม่มี
ตอนแรกเขาก็บอกว่าอย่าไปเล่นเลย ออกก็ยากไอ้เข้าแล้วออกยาก เราก็เนี่ยมันคืออะไรวะไม่เข้าใจ เล่นหลิวโอ้โหเข้ามาจริงวะเดี๋ยวคันนี้มาใหม่ดูนะเออ action สวยวะ คันนั้นมาสวยวะเฮ้ยเวทอันนี้สวยวะ
ไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อย
เหมือนรถเนี่ยออกใหม่ตลอด
พยายามจะไม่ยึดติดพยายามจะไม่ไม่เอาตัดใจไม่เอาไม่เอาอดไม่ได้ต้องเอา โอเคครับก็ได้เวลากลับบ้านครับ สรุปปลาก็ได้สักสิบกว่าตัวครับก็ให้กันไปแล้วเรียบร้อยแต่น้าที่ตกอยู่ก็ ยังวัดกินเรื่อยๆครับ ตกสปิว นี่ครับเดี๋ยวดูผลงานน้าเขาครับ นี่ครับ โอ้ย
<laughs> ตัวเล็ก
ชิบหาย
เดี๋ยวพัดปล่อย
โอเคครับเดี๋ยวก็น้าก็จะเลือกไซส์ที่เขาได้กลับกับตัวเล็กก็ ปล่อยกลับให้โตก่อน โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ผมนพ ทุ่นหวั่น คันโก่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ